ถ้าผู้สูงอายุไม่ออกกำลังกายจะเกิดผลเสียอะไรขึ้นนะครับอย่างแรกความแข็งแรงลดลงเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวันนี่ลดลงแน่ๆการทรงตัวไม่ดีก็เกิดการล้มทำให้เกิดกระดูกหักตามมาฝืดตึงกล้ามเนื้อต่างๆการออกกำลังกายนี่ช่วยได้ การออกกำลังกายเนี่ยสำคัญสำหรับทุกเพศทุกวัยแต่ว่าสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยก็มีความสำคัญเป็นพิเศษนะเนื่องจากว่าเรามีความเสื่อมหรือชราภาพลงทั้งสิ้นความเสื่อมนี้เกิดอะไรกับเราบ้างกล้ามเนื้อแข็งแรงลดลงถ้าเทียบกับคนอายุสัก 25-30 คนอายุ 60 ปีเนี่ยจะมีกำลังกล้ามเนื้อลดลงประมาณ1ใน4ทีเดียวในคนซึ่งไม่ได้ออกกำลังกายแต่ถ้าออกกำลังกายอาจจะมีความแข็งแรงมากกว่านั้นอันที่2ระบบหลอดเลือดหัวใจต่างๆเราจะสังเกตเห็นว่าคนสูงอายุเนี่ยจะเหนื่อยง่ายเวลาทำอะไรต่างๆเนื่องจากมันมีความเสื่อมของระบบต่างๆเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกกำลังกายเพื่อจะคงสภาพความแข็งแรงในส่วนนี้ให้มากที่สุดอันที่3ความเสื่อมของการทรงตัวผู้สูงอายุมีปัญหาสำคัญคือการล้มนะล้มเสร็จเกิดอะไรขึ้นกระดูกหักครับเนื่องจากมีความเสื่อมของกระดูกด้วยทำให้เกิดกระดูกพรุนอันที่4ก็คือความยืดหยุ่นในผู้สูงอายุเนี่ยความยืดหยุ่นจะลดลงนะเราสังเกตเห็นว่าเริ่มมีความฝืดตึงละปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆอันนี้ก็เป็นความเสื่อมที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายด้วยการยืดหยุ่นหรือ stretching ต่างๆพวกนี้ก็จะสามารถช่วยเรื่องส่วนนี้ได้นะครับ แบ่งง่ายๆเป็น4แบบอันที่1คือเรื่องเกี่ยวกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อใช้การยกน้ำหนักต่างๆหรือใช้น้ำหนักตัวก็ได้อันที่2เรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกอันนี้ก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับการชะลอความเสื่อมทางด้านหลอดเลือดหัวใจปอดต่างๆอันที่3ก็คือการออกกำลังกายเพิ่มการทรงตัวอันนี้ต้องทำเป็นประจำนะครับจะป้องกันการล้มได้อันที่4การออกกำลังกายโดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออันนี้ก็จะช่วยป้องกันภาวะฝืดตึงของพวกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆได้อันนี้ก็เป็นลักษณะ4แบบหลักๆ ทีนี้การป้องกันโรคเนี่ยโรคสำคัญต่างๆพวก NCD เนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยป้องกันได้แน่ๆเช่นโรคความดันโลหิตสูงพวกเบาหวานไขมันต่างๆแล้วก็มีหลักฐานเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันมะเร็งบางส่วนด้วยนะครับเช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่ต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถป้องกันได้ทั้งหมดเนื่องจากว่าโรคต่างๆเหล่านี้มันมีปัจจัยหลายๆอย่างแต่อย่างไรก็ตามการออกกำลังกายเนี่ยสามารถที่จะช่วยป้องกันได้ส่วนหนึ่ง ถ้าผู้สูงอายุไม่ออกกำลังกายจะเกิดผลเสียอะไรขึ้นนะครับอย่างแรกความแข็งแรงลดลงเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวันนี่ลดลงแน่ๆเช่นการลุกจากเตียงลุกยืนการเดินขึ้นลงบันไดการเดินเร็วๆการทำกิจวัตรต่างๆก็ต้องพึ่งพาผู้อื่นอันที่2การทรงตัวไม่ดีก็เกิดการล้มทำให้เกิดกระดูกหักตามมาซึ่งเป็นผลเสียระยะยาวมากๆออกกำลังกายแบบแอโรบิกช่วยชะลอเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดหัวใจต่างๆถ้าไม่ออกกำลังกายแบบนี้เราก็เหนื่อยง่ายในผู้สูงอายุส่วนเรื่องความยืดหยุ่นต่างๆที่เสื่อมลงไปก็ทำให้เกิดอาการปวดฝืดตึงกล้ามเนื้อต่างๆพวกนี้ก็เป็นส่วนซึ่งการออกกำลังกายนี่ช่วยได้แต่เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือการออกกำลังกายต้องมีความสม่ำเสมอทำเป็นประจำจึงจะช่วยป้องกันโรคแล้วก็ช่วยเสริมสมรรถภาพให้เราดำรงชีวิตได้อย่างอิสระ